ผู้ให้โภชนะชื่อว่า ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างแก่ปฏิคาหก ฐานะสี่อย่างเป็นอย่างไร คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ ครั้นให้อายุแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้สุขแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่า ย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้แก่ปฏิคาหก
ธรรมรัตนาภิกขุแสดงธรรมนะ ขอโอกาสภันเต
ขอโอกาสภันเต
ได้โปรดแสดงธรรม
ได้โปรดแสดงธรรม
ของพระตถาคต
ของพระตถาคต
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พระองค์แสดงไว้แล้ว
ที่พระองค์แสดงไว้แล้ว
อันงดงามในเบื้องต้น
อันงดงามในเบื้องต้น
งดงามในท่ามกลาง
งดงามในท่ามกลาง
งดงามในที่สุด
งดงามในที่สุด
พร้อมทั้งอัฏฐะ
พร้อมทั้งอัฏฐะ
พร้อมทั้งพยัญชนะ
พร้อมทั้งพยัญชนะ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
บริบูรณ์สิ้นเชิง
บริบูรณ์สิ้นเชิง
เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรม
เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรม
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเถิดเจ้าข้า
ด้วยเถิดเจ้าข้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อัคคิเวสนะเรานั้นหรือจำเดิมแต่เริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นภายในโดยแท้ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่กระทำให้มีจิตเป็นเอกดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลายกรรมเก่าคือกายนี้อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกษุทั้งหลายความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าววิบากทั้งหลายว่า เราย่อมกล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรมคือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะคือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีกภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม กัมมานิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเที่ยวไปในป่าทึบเกิดพบรอยทาง ซึ่งเคยเป็นหนทางเก่าที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว บุรุษนั้นจึงเดินตามทางนั้นไปเมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานีโบราณอันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อนเคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวนสมบูรณ์ด้วยป่าไม้สมบูรณ์ด้วยสระโบกขรณีมีซากกำแพงล้อม มีภูมิภาคน่ารื่นรมย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นบุรุษนั้น เข้าไปกราบทูลแจ้งข่าวนี้แก่พระราชาหรือแก่มหาอมาตย์ของพระราชาว่าขอท้าวพระกรุณาจงทรงทราบเถิดข้าพระเจ้า เมื่อเที่ยวไปในป่าทึบได้เห็นรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่าที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว ข้าพระเจ้าได้เดินตามทางนั้นไปเมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานีโบราณอันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อนเคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวนสมบูรณ์ด้วยป่าไม้สมบูรณ์ด้วยสาโบกขรณีมีซากกำแพงล้อมมีภูมิภาคน่ารื่นรมดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้น พระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชานั้น จึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นเป็นนครสมัยต่อมานครนั้นได้กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองมีประชาชนมากเกลื่อนกลนด้วยมนุษย์ถึงแล้วซึ่งความเจริญไพบูลย์นี้ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเราได้เห็นแล้วซึ่งรอยทางเก่าที่เคยเป็นหนทางเก่าอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็รอยทางเก่าที่เคยเป็นหนทางเก่าอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไรเล่า ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายนี้แลรอยทางเก่าที่เป็นหนทางเก่าอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว เรานั้นก็ได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้นเมื่อดำเนินไปตามซึ่งหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้ว ซึ่งชรามรณะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ เรานั้นครั้นรู้ยิ่งเฉพาะแล้วได้บอกแล้วแก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายว่า พรหมจรรย์นี้เป็นพรหมจรรย์ที่ตั้งมั่นและรุ่งเรืองเป็นพรหมจรรย์แผ่ไพศาลเป็นที่รู้แห่งชนมากเป็นปึกแผ่นแน่นหนาจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสามารถประกาศได้ด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเราจักรอคอยพวกเธอทั้งหลาย อยู่ณที่นครสาวัตถีนี้แลจนกว่าจะถึงวันท้ายแห่งฤดูฝน เป็นครบ4 เดือนเป็นฤดูที่บานแห่งดอกโกมุทเพ็ญเดือน 12พวกภิกษุเป็นพวกชาวชนบทได้ทราบข่าวนี้ก็พากันหลั่งไหลไปสู่นครสาวัตถีเพื่อเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพระเถระผู้มีชื่อเสียงคนรู้จักมาก ซึ่งมีท่านพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปะ พระมหากัจจายนะ พระมหากัปปินะพระมหาโกฏฐิตะ พระมหาจุนทะพระเลวตะพระอานนท์ และพระเถระรูปอื่นอีกหลายท่านแบ่งกันเป็นพวกพากันสั่งสอนพร่ำชี้แจงพวกภิกษุใหม่ๆอย่างเต็มที่ พวกละ10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง30 รูปบ้าง40 รูปบ้าง ส่วนภิกษุใหม่ๆเหล่านั้นเมื่อได้รับคำสั่งสอนได้รับคำพร่ำชี้แจง ของพระเถระผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายอยู่ก็ย่อมรู้คุณวิเศษอันกว้างขวางอย่างอื่นๆยิ่งกว่าแต่ก่อนจนกระทั่งถึงวันเพ็ญเดือน 12ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายสืบไปว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกษุทั้งหลายภิกษุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกษุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วน ภิกษุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะ มีรูปลักษณะที่น่าบูชาน่าต้อนรับ น่ารับทักษิณาน่าไหว้ เป็นเนื้อนาบุญชั้นดีเยี่ยมของโลก หมู่ภิกษุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายบริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะที่ ทานอันบุคคลให้น้อยแต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกษุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกษุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยโยชน์โยชน์ ถึงกับต้องเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกษุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งเป็นพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ของตนเองบรรลุแล้วโดยลำดับ มีสัญญชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลายในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นสัญญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกภิกษุแม้เห็นป่านนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลายในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นสัญญชน์สาม และมีความเบาบางไปของราคะโทสะโมหะ เป็นสกทาคามี มาสู่เทวโลกอีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้มีพวกภิกษุซึ่งสิ้นสัญญชน์สามเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ ผู้แน่ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลายในหมู่ภิกษุนี้ มีพวกภิกษุซึ่งประกอบความเพียรเป็นเครื่องต้องทำเนืองๆในการอบรมสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อสุภะ อนิจจสัญญา และอานาปานสติ พวกภิกษุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุนี้ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล เป็นธรรมอันเอก ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชาและวิมุตติ ให้บริบูรณ์ได้ เจริญอานาปานสติเป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดวิชาวิมุตติบริบูรณ์ จบ
สาธุ